อากาศร้อนๆ เฮามากินหอยกันดีกว่าครับนี่ครับ หอยนางรมตัวใหญ่ครับอืม ตัวใหญ่ๆเลยครับ ใส่พริกเผา สด สุดยอด นี่ อืมกระเทียมเจียวนะกรอบกรอบ หมดล่ะ หมดก็สิเซาตัว เก็บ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 ซอยกันตัวบัดนี้ ครับสวัสดีครับผมพ้อกันกับช่องคักขนาดอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆเฮามากินหอยกันดีกว่าครับนี่ครับ หอยนางรมตัวใหญ่ครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับพริกเผา กับผักสลัด กับ ยอดอ่อนกระถินครับนี่ครับ กระหอมเจียวครับกระเทียมเจียวเนี่ยนะพอดีไปได้หอยนางรมมาครับ น้ำลายแตกอีกแล้วละอืม นี่ครับหอย ชิมมันก่อน <coughs> I love you อืมหอยใหญ่ดีดีว่ะ อืม <coughs> เย็นกรอบเลย อืม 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 สุดยอด นี่เป็นหน่วยใหญ่เลยวะหอย โตใหญ่ๆเลยครับ อืม ใส่พริกเผา สด สุดยอด อืม ยอดอ่อนผักเกษตรนี่หวานหวาน ผักเกษตรเพิ่นบ่ได้แถมมาให้นะครับเพิ่นให้แต่ผักสลัดมา ผมก็เลยไปเก็บเอาอยู่หน้าร้าน หน้าร้านของห้างครับหน้าร้านวงพาณิชย์ เห็นมันงามพอดีนะก็เลยไปเก็บเอา อืม หอยนางรมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม หอยใหญ่ๆครับอืม หอยใหญ่กว่าคักเลย อากาศร้อนๆกินหอยคักขนาด นี่ อ๋อ อืม เออ หลากหลาย คัดแต่ตัวใหญ่มากครับ อืม นิ่มนวล ขาวสะอาด อืม อืมกระเทียมเจียวไหมกรอบกรอบ อืม ลองเอาลงหลายๆตัว ลงหลายๆตัวบ้าง เราก็ไปตักพริกเผา อืมสามตัวเต็มส่วนอ้าเนี่ย อืม กระถินริมรั้ว พอดีไปเก็บมามันเลยหวาน พอดีเลยเข้ากันปานยัง อือหือ อืม หอยหมื่นจับน้ำไหนหมื่นหลด อืม อืม ปลายอ่อนๆแห้ง แห้งแห้งหวานครับ คักขนาด อืมหอยหมดดีๆตัวนี้ กินไปกินมาหมดดีๆครับ เฮ้ยแสบแห้งเนาะ อืม โอเคครับ คลิปนี้ ขอฝากไปซ้ำนี่ขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันมาตลอดครับ ที่ไหนที่ผิดพลาดประการแล้วก็ขอโทษขออภัยอย่าถืออดถือสากันนะครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับคือเก่านั่นแหละที่พยายามสิปล่อยคลิปให้มันต่อเนื่องครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาล่ะสวัสดีครับ บ้าเข้าท่าซะวะ